ไอ้ไอ้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมซีเหมือนเดิมนะครับและในวันนี้นะฮะเรากลับมาอยู่ในรายการนะครับที่ผมเคยทำนะครับเมื่อนานแสนนานมาแล้วนะครับซึ่งรายการนั้นนะฮะก็มีชื่อว่า MaskStory นั่นเองไปเข้า intro กันเลย โอเคและก่อนจะไปเริ่มเนื้อหาของ MaskStory ใน อี พี นี้นะครับก็ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวละคร V ตัวนี้ของผมเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะผมได้แนะนำตัวละคร V ตัวนี้ไปแล้วนะครับก็ ผมได้เอามาใช้นะครับในช่วงเก็บความรู้นะครับซึ่งตัวละครนี้นะฮะเราจะใช้ในช่วงเก็บความรู้นะครับหรือรายการเล่าเรื่องอย่างในรายการ MaskStory นั่นเองนะครับและใน MaskStory อี พี สอง นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ สิ่งของนะครับในโลก Mask Rider นะครับซึ่งจะเป็น Mask Rider ในยุคของเลวานะครับหรือว่า Mask Rider คนล่าสุดของเรานั่นเองนะครับซึ่งของสิ่งนั้นนะฮะก็คือขนมแห่งความมืดนะครับหนึ่งในเหตุผลนะฮะที่ทำให้ซีรีส์ Mask Rider Gavv มันโคตรจะ dark นั่นเองนะครับ และก็ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันนะฮะก็อยากจะขอฝากให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะฮะแล้วก็ คอมเมนต์ติชมได้นะครับมา งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเนื้อหาคลิปกันเลยแล้วกันนะครับไปเลย ก่อนจะไปรู้จักขนมแห่งความมืดนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมารู้จักวัฒนธรรมการกินของชาวกานิวนะครับหรือว่าปีศาจนะฮะที่โผล่มาเป็นตัวร้ายหลักในซีรีส์ของ มาสไรเดอร์กาบุกันก่อนนะครับซึ่งผมมั่นใจนะฮะว่าหลายๆคนนะครับที่ได้ดูซีรีส์ มาสไรเดอร์กาบุเนี่ยจะรู้ดีนะครับว่าชาวกานิวนะฮะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งนะครับ ซึ่งอาหารการกิน อาหาร ซึ่งอาหารการกินของเหล่ากานิวนะครับก็คือเขาจะกินพวกหินหรือแร่ธาตุเป็นหลักนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นหินตามภูเขาอะไรพวกนี้นะฮะ เราจะเห็นได้จากนิสัยของลาเกียนะครับหรือมาสไรเดอร์วาลัมนะฮะที่แทบในทุกฉากของพี่แกนะครับพี่แกนะฮะจะกินหินตลอดเวลาเลยนะครับก็แบบ ของโปรดพี่แกนะกินตลอด หรืออย่างในตอนที่สามสิบเก้านะครับที่ลาเกียได้ไปเลือกซื้อจานสำหรับวางพุดดิ้งเพื่อจะทำพุดดิ้งให้กับดันเต้นะฮะหรือว่าปู่ของโชมานะครับ ลาเกียนะฮะยังได้พูดถึงรสชาติของ ภาชนะหรือว่าไอจานอันนั้นนะครับว่ามีรสชาติที่ดูเป็นยังไงนะครับ โอเคมา ก็ผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะนอกเรื่องมาไกลละ งั้นเรามาเข้าเนื้อหาของเรากันเลยกันดีกว่านะครับมา ขนมแห่งความมืดนะครับหรือในชื่อญี่ปุ่นนะฮะมีชื่อว่ายามิคาชินะครับซึ่งชื่อของยามิคาชินะฮะจะมาจากยามินะฮะที่แปลว่าเงาหรือว่าความมืดนะครับส่วนคาชินะฮะมาจากคำว่าโอคาชินะฮะซึ่ง แปลว่าขนมนะครับในภาษาญี่ปุ่นและนี่ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับชื่อของขนมแห่งความมืดในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับขนมแห่งความมืดนั้นถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทสโตมักนะครับ ซึ่งมันมีจุดกำเนิดจากการที่ซอมสโตมักนะครับหรือว่าผู้ก่อตั้งบริษัทคนแรกนะครับซึ่งเป็นพี่ชายของดันเต้นะฮะ หรือว่าปู่ของโชมานั่นเองนะครับได้ไปค้นพบประตูมิตินะฮะที่พาไป อีกมิติหนึ่งนะครับซึ่ง ซอมสโตมักนะครับหรือว่าปู่ของโชมะได้ไปนำตัวมนุษย์นะฮะในการเอามาทำเป็นส่วนผสมของขนมแห่งความมืดและหลังจากนั้นก็ได้เอาส่วนผสมนี้นะครับไปให้ดันเต้ลองในการสร้างขนมออกขึ้นมานั่นเองนะฮะ แล้วก็โดยลักษณะของขนมแห่งความมืดนะครับจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆขนมวุ้นนะครับทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ จะมีสีที่ออกไปทางมนมนมืดๆเอ่อ จะเรียกว่า สีมันดูสีเหลืองผสมสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะครับ และที่ข้างบนของขนมนะครับจะมีสัญลักษณ์เป็น เอ่อคล้ายๆปีกค้างคาวนะฮะหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะคร่าวๆนะครับแล้วก็จุดกำเนิดของขนมแห่งความมืดนะครับ ทีนี้เรารู้ถึงจุดกำเนิดของขนมแห่งความมืดแล้วนะว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับงั้นเรามาดูกันดีกว่านะว่าทำไมขนมแห่งความมืดนะครับถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มาสไรเดอร์กาบุ เป็นหนึ่งในมาสไรเดอร์ที่มีความ dark ของเนื้อเรื่องระดับหนึ่งเลยนะครับมา เหตุผลแรกนะครับคือการใช้มนุษย์เป็นส่วนผสมในการทำขนมแห่งความมืดนะครับแน่นอนนะฮะคนที่ดูซีรีส์มาสไรเดอร์กาบุหรือว่าติดตามก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า ส่วนผสมหลักของขนมแห่งความมืดนะครับคือการใช้มนุษย์ในการเป็นส่วนผสมนะครับ และก็มนุษย์ที่ถูกจับมานะครับยิ่งมีระดับค่าความสุขที่สูงนะครับก็ยิ่งทำให้ขนมแห่งความมืดนะฮะมีรสชาติที่ดีไปด้วยนะครับแบบที่ตัวละครในเรื่องบอกนะครับว่า ไอเหยื่อที่ถูกจับมาได้นะครับเป็น ส่วนผสมนะครับระดับพรีเมียมเลยทีเดียวนะฮะในตอนล่าสุดนะครับ ก็เราจะเห็นได้จากปากของหลายตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นแลงโก้นะฮะหรือว่าคุณหนูลิเซลของเรานั่นเองนะฮะ ต่อไปนะครับเหตุผลที่สองนะครับเหตุผลที่สองนะฮะคือขั้นตอนในการหาวัตถุดิบนะครับแน่นอนนะฮะ ขั้นตอนในที่นี้นะครับไม่ใช่หมายถึงขั้นตอนในการจับคนนะครับแต่ว่าจะเป็นการการทำงานในโรงงานผลิตขนมแห่งความมืดของบริษัทสโตมักนั่นเองนะครับ ซึ่งการทำงานในบริษัทสโตมักนะครับส่วนใหญ่จะใช้แรงงานเป็นชาวกลานิวนะครับซึ่งจะ ซึ่งจะเป็นคนที่ เสพติดนะฮะขนมแห่งความมืดนะครับจนหยุดไม่ได้แล้วก็ มีความต้องการขนมแห่งความมืดจำนวนมากนะครับเพื่อเอามาตอบสนองความต้องการของตัวเองนะฮะ ทำให้ พวกกานิวพวกนี้นะครับได้มาทำงานให้กับตระกูลสโตมักนะครับแล้วก็ ทำงานการทำงานเนี่ยไม่ได้ทำงานแลกเงินนะครับแต่ว่าจะแลกขนมแห่งความมืดมากินแทนและใครก็ตามนะครับที่เกิดกับตัวกับใจได้นะครับแบบน้องชายของ มาสเลเดอร์ลำดับที่สามหรือน้องชายของวาเลนนะครับเอ้ยเอ่อวาเลนหรือวาลัมไม่รู้ฮะผมจำชื่อไม่ได้นะ แล้วก็ใครที่ต้องการกับตัวแบบเอน้องคนนั้นนะฮะก็จะถูกกลอตต้านะครับหรือว่า เอ่อ พี่สาวของตระกูลสโตมักนะครับในการตามเก็บนั่นเองนะครับ และต่อไปนะครับเป็นเหตุผลสุดท้ายนะครับที่ผมคิดได้นะครับก็คือเหตุผลที่สามนะครับ คือมันเป็นสิ่งเสพติดนะครับแน่นอนนะฮะนี่คือเหตุผลที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะคิดเหมือนกันนะฮะคือ ใน ซีรีส์มาสไรเดอร์กาบุเนี่ยขนมแห่งความมืดนะฮะคือตัวแทนของสารเสพติดนะครับจากในตอนที่ยี่สิบสามนะครับจะแสดงให้เห็นว่าขนมแห่งความมืดนั้นอ่ะขายดีมากนะครับจนทำให้เจ้าของบริษัทในตอนตอนนั้นนะฮะหรือว่าปู่ของโชมะซอมสโตมักนะครับ เกิดอาการโลภนะครับและได้สั่งเพิ่ม ให้เพิ่มระดับความเสพติดนะครับของการกินขนมนะฮะก็คือ ทำให้คนเนี่ยที่ลิ้มลองนะครับเกิดอาการเสพติดมากยิ่งขึ้นนะฮะ เพื่อที่จะได้ขยายการขายแล้วแบบทำให้ตัวเองขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของโลกกลานิวนะครับ และในตอนที่สามสิบนะครับตัวของบ็อกก้ายังพูดเองอีกด้วยนะครับว่าเป็นของอันตรายนะฮะคือถ้าเกิดพวกตำรวจรับรู้นะครับว่ามีขนมแห่งความมืดหรือว่า ของที่เป็นสารเสพติดแบบนี้ก็คงจะไม่ดีนั่นเองนะครับโอเคก็งั้นเอาเป็นว่าสำหรับเหตุผลทั้งหมดนะครับที่ผมคิดได้ก็จะมีสามข้อนะครับ โดยรวมนะครับสรุปสั้นๆนะฮะขนมแห่งความมืดนะครับคือสารเสพติดชนิดหนึ่งนะครับใน โลกของกลานิวนะครับซึ่งทำมาจากมนุษย์นะฮะและใครก็ตามที่กินไปนะครับก็จะเกิดอาการเสพติดนะฮะทำให้หยุด กินไม่ได้นะครับแล้วก็มีความต้องการมาก แล้วก็ สามารถแพร่ขยายไปได้แบบในโลกมืดนะฮะก็ประมาณนี้ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าการเรียบเรียงสคริปต์ในคลิปนี้ ออกมาไม่ดีหรือยังไงก็ต้องขออภัยและสามารถให้คำติชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมซี่ไปแล้วครับแล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้อยากให้ปรับแก้อะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับผมจะได้เอาไปรับฟังและก็ปรับใช้เพื่อพัฒนาช่องให้ดีขึ้น สำหรับวันนี้ผมซีไปแล้วครับ